เธอ
แม่วันนี้หนูอยากซดอะไรร้อนๆอุ้ยหนูกำลังอยากทานพอดี
ก็ที่ข้างหน้าเธอนี่ไงจ๊ะเธอนี่ บอกเลยร้อนเลยนะจ๊ะนี่และสายหมาล่าห้ามพลาดนะจ๊ะร้านนี้เพราะชื่อ
เพราะว่าเราอยู่ที่ร้านเสี่ยวหลงคานนี่เขาแจกผ้ากันเปื้อนแล้วนี่ตะเกียบ
เสี่ยวหลงข่านเธอบอกเลยจ้ะ ถูกอันนี้เป็นกิมมิกนะจ๊ะตะเกียบเขาต่อมาเป็นตะเกียบยาวได้จ้ะ
ถูกต้องต่อความยาวได้แล้วนี่
นี่ทิชชู่เฉพาะตัวเธอของใครของมันเธอ
ลิ้นชักใครลิ้นชักมาแล้วว้า
แล้วนี่คือแบบเธอบอกเลยน้ำซุป
ย
butter หม่าล่า
มีน้ำซุปมะเขือเทศแล้วก็ซุปกระดูกหมูเป็นหม่อล่าแบบหม้อไฟดั้งเดิมเธอส่งตรงจากเสฉวนประเทศจีน
เธอเขาจะ ถูกต้องและตอนนี้เขามาเปิดที่ไอคอนสยามแล้วนะจ๊ะเธอเป็นสาขาเดียวและสาขาแรกในเมืองไทยจ้า
ในไทยและนี่ ทุกอย่างมาวางบน่โต๊ะหมดแล้วแม่น่ากินเนาะ
นี เธอบอกเลยว่าหม่าล่านี่นะของดั้งเดิมต้องส่งตรงมาจากเสฉวนจ้ะเธอจ๋าแล้วเธอ
ถูกต้อง
ลูกดูสิเนื้อโอ้โห
เราก็เริ่มลงกันแล้วค่ะนี่อันนี้หนูขอทานก่อนนี่หนูอยากทานมากเลยอันนี้เป็นแบบสบายนาง
โอ้โหอันนี้น่ากินมากและอันนี้โอ้โหหมูอันนี้
แม่เป็นใส่หมูสามชั้นเบคอน
นี่อันนี้คือแบบว่าเธอ
น้ำซุปหม่าล่าดีมากนะ
อร่อยมากฉันบอกเลย
บัตเตอร์หม่าล่าค่ะแม่จ้า
ถูกอันนี้บอกเลยนะเธอแล้วเขามีน้ำจิ้มเสฉวนสูตร signature ที่มีแบบส่วนผสมของน้ำมันงาแกอร่อยมาก
คือหอมอร่อยไหมล่ะพูดซี
อร่อยแล้วช่วยลดอะไรแก
นี่ช่วยลดความเผ็ดร้อนด้วยและที่สำคัญอันนี้อร่อยมากเต้าหู้กรอบอันนี้นะคะจุ่มน้ำหม่าล่าแป๊บนึงแล้วเอาเข้าปากเลยอร่อยเวอร์
ถูกต้องแล้วก็คือแบบจุ่มปั๊บอร่อยจริงๆกรอบนี่อ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะแล้วแม่กินอะไรอ่ะลองดู
นี่แม่ก็ลองแล้วเนี่ย 3 2 1กรอบ
เป็นไง อร่อย
กรอบแล้วชุ่มๆอยู่ในปากเธออร่อยมากอะเธอ
อันนี้เธอก็ลงใหญ่เลยนะอ๋อกุ้ง
กุ้งอ่ะถ้าฉันจะบอกให้นะเธอสังเกตดูดีๆในนี้เขาจะมีธงปักนะจ๊ะบอกว่าธงแต่ละอันจะบอกเลยว่า
ลงกี่วิ
กี่วิกี่วิกี่วิแล้วกินตามเขาเลย
แต่เมื่อกี้หมูห่มพริกคือเลิศ
อันนั้นคือที่สุดเป็นไฮไลท์เธอ
อันนี้ผักอันนี้แม่ชอบนี่มันเป็นคะน้าฝาน
ถูก ใช่คะน้าฝานแล้วเป็นต้นใหญ่มากเธอแล้วมันกรอบอร่อยมันแบบว่าเหมือนกินผักแต่ว่าเป็นผักที่กรอบนุ่มอ่ะเธออร่อยมากอันเธอ
อร่อยไหม ถูกต้อง
อันนี้ไฮไลท์เธอดอกกุหลาบกินได้เธออร่อยมากเธอ
นี่หมูกุหลาบอัน เลิศ เลิศมากเอาเธอชอบนี่นี่กุ้งสุกแล้วกุ้งสุกแล้ว
ถูกกุ้งเธอดูกุ้งนะกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งสุกแล้ว
พร้อมนี่คือน้ำจิ้มที่ฉันบอกเธอเนี่ยเป็นน้ำจิ้มแบบส
น้ำจิ้มผสมน้ำมันงาช่วยลดความเผ็ดร้อนและหอมงามมากอันนี้หนูขอทานเนื้อก่อน
ถูก น้ำจิ้ม เธอมันแบบว่าชื่นใจมากแล้วฉันบอกเลยนะ
เอามาชื่นใจ
เอาพูดตรงๆว่าน้ำจิ้มเสฉวนสูตร signature ของเขาเนี่ยเธอมันแบบมันอร่อยมากมันช่วยลดความเผ็ดร้อนนะปกติ
แล้วมันหอมน้ำมันงาจริงแล้วคือกินกับน้ำซุปหม่าล่าคือเข้ากันมากดูดิซุปนัวมาก
คือเธอฉันบอกเลยฉันบอกเธอเลยนะว่าจริงๆแล้วเสี่ยวหลงข่านนี่นะเธอมีนะเธอที่เมืองจีนเนี่ยมีเท่าไหร่
700 กว่าสาขาแล้วถ้าทั่วโลกนะแม่
แต่ 1,000 กว่าสาขาจ้าแต่
อุ้ยแต่ที่ไทยมีที่นี่ต้องมาที่ไอคอนสยามชั้น UG จ้ะ
เป็นสาขาแรกด้วยนะจ๊ะเธอฉันบอกเลยนะจ๊ะใครที่อยากจะลองกินหม่าล่าแบบตั้งดั้งเดิมจริงๆแบบตั้งต้นมาเลยจากเสฉวนต้องมาที่นี่จ้ะ
ไอคอนสยามชั้น UG นะคะบอกเลยว่าร้านเสี่ยวหลงข่านนะคะมีครบให้คุณทุกรสชาตินะน้ำซุปมีให้เลือกหลายแบบด้วย
เธอ ฉ่ำมากฉันพูดได้เลยว่ามันอร่อยจริงๆเธอ
แล้วเนื้อเขามีหลายเกรดให้เลือกแบบมีเนื้อประเทศนู้นประเทศนั้นประเทศนี้นี่อันนี้เนื้อออสเตรเลียห่มพริกอะไรสักอย่างอร่อยมาก
ถูก เธอ
โอ้
เอางี้ก็แล้วกันว่ามีแบบว่าคือวัตถุดิบเขาดีหมดเลยนะร้านก็นั่งสบายแล้วนี่ร้านเหมือนนั่งกินอยู่ที่เมืองจีนที่เสฉวน
ค่ะ ใช่ นี่เขามีหลายประเทศจีนมีลอสแองเจลิสมีกัวลาลัมเปอร์นี่มีที่ไทย
มีทั่วประเทศทั่วโลกเลยจ้ะเธอจ้ะทุกประเทศมีหมดมี1,000 กว่าสาขา
แต่ดูการตกแต่งนะนี่ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วยต้องมาแล้วไหม
ไม่แต่ไม่ตรุษจีนเขาก็แต่งอย่างนี้จ้ะเธอจ๋า
ก็มาได้เสพความเป็นจีน
ถูกวัฒนธรรมจีนนะจากเมืองเสฉวนนะจ๊ะประเทศจีนเธออร่อยมากเธอ
ถูกต้องแล้วร้านคึกคืนถ้ามากันก็เนี่ยชวนมาเลย
อ่ะอย่าลืมนะจ๊ะเธอมาที่ไอคอนสยามชั้น UG นะจ๊ะ
กับเสี่ยวหลงค่ะนะคะบอกเลยว่าใครแบบเป็นสายหม่าล่าต้องไม่พลาดร้านนี้แล้วคือร้านมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยเห็นไหม
ผ่านไม่ได้ เธอมันกว้างขวางมากอะเธอ
อ่ะถูกต้องแล้วรสชาติอร่อยนะเด็ดดวงพวงมาลัยแม่
ถูกกลมกล่อมมากพูดได้เลยว่ามาที่นี่
ใช่ แล้วเป็นครัว open เธอชอบนี่
ฉันชอบมากแล้วเจอกันนะจ๊ะเธอ
อ่ะ ห่อเจียมหม้อค่ะอร่อย
หอเจ้าหอเจ้าอร่อยมากเธอบ๊ายบา
มากินตามกันนะคะบ๊ายบาย
ย